ป้าแก้วป้าแก้วได้แต่มานั่งกินข้าวตรงนี้แล้ว
พัวอีก
เอา พูดแล้ว
พัวบอกว่าวันวันกินเด็กก็มิมมิมเป็นถ้ามึงอีกินมึงไปกินนอกบ้านแปรพลเลยพัวว่าพอเปิดตู้ห้องตีหนึ่งมิ่นอือต่างห้องแรงกามิ่นเปิดแอร์กามิ่นหยิกมันว่าไตกินก้องปะเนียนะมากินนอกบ้าน ฉันกินกัวบนร้อยแต่จึงงอโดเนียงอืม อืมงอเนียง หยอดอม ต่อเธออืม อืม เพราะจงว่าถ้ามึงอีกินมึงไปกินให้ปนๆเลยวะ มึงอยากกินในบ้านเหรอถ้ามึงกินในบ้านกูตีบอ่ะ นั่งเพื่อมันตีบว่ะมากินนอกบ้านจะเลย อืมก้องก้อยเปลี่ยนถึงพวกฉันนะหยอดอมไม่กิน หยอดเนี่ยไม่กิน ต่อไม่กินว่าห้ามก็มันไม่กินจึงลำกาจึงรอมคนโจมนี่ นึกว่ามันยิก ให้มันกินนอกบ้านตรงเนี้ยนอกบ้านนอกบ้านก็ของแกเลยแกมันนั่งกินตรงเนี้ยกินกับมือย่ำข้าวสาวกลัวบ่อน้อม ร้อยหมามันโบมจะไม่เป็น
แล้วโบตาเป็นหน่วยหน่วยกะยิกโบมินเบตอโลเนียงยอดโอมันยิงแรง
เดี๋ยวร้อยอ่ะ
เอ๊ะอันเลยว่าใจว่มกำบัวไม่ก้าวเข
อืม
มินหาย
เก้าเกยอ่ะเก้าเกมเลยร้อยอยู่ไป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 ลำคาญ
ตาย